สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่1เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางในคลิปนี้เป็นของแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะแม่วันแล้วก็มีเลขบวงสรวงมาฝากเพิ่นบ่ได้บวงสรวงอยู่บ้านเฮานะคะพี่น้องคะแม้ว่าเราไปบวงสรวงอยู่ทางสปป.ลาวอยู่เมืองเซโนนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่แม้ว่าเราก็โทรมาบอกอยู่นะคะแต่ว่าแอดลงคลิปบ่ทันแม้ว่าเราโทรมาบอกอันเช้ามือประกาศผลของงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนั้นนะคะเพิ่นไปบวงสรวงได้มาเป็น27พี่น้องคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาคู่เดียวคือกันสำหรับเลขบวงสรวงอยู่เมืองเซโนนะคะแนวทางของแม่วันมื้อนี้นะคะแรกนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้าอันแม่ว่าสรุปของปูนาคก็ สรุปไว้ตัวเก่านั่นแหละอันที่ไว้คือเก่าหัน บานี้แม่มาสรุปไว้สามคู่
ค่ะ
ของปูนาคก็เอา16ไว้
ของปูนานี่16ค่ะ
มาสรุปนิ่นนะ16เด้อ
ค่ะ
บานี้ของยานี่ มันนิ่นอยู่ใน44
ค่ะ
ของยาก็ของผู้ขาว <coughs>
ของยากับของปู
เป็นวัด
เออ
มานี้ ของเพิ่นบวงสรวงเมื่อคืนนี่
ค่ะ
72
72ค่ะ
อันเหลือไว้สามคู่ตัวนี้เจ้าของบวงสรวงนี่เพิ่นให้72ตรงๆเลย
เอ้างวดว่าเนื้อหันหนูบ่ได้ลงอันกายอันบวงสรวงนี่บ่แม่นบ่ที่มันเข้านั่นแม่นแม่บ่แม่น
ที่มันข่าวตอนนั้นเพิ่นให้27เนาะตอนนั้นแม่วันเป็นเลขเตาพวกแม่ก็เลยบ่อยากเล่นนะ
เออ
บัดนี้ตัวนี้มันอยู่ในน้ำงูคือเก่า
เอาแต่72นี่บ่แม่วัน
เอาในน้ำงูนะเอา3272หันไว้ซะตัวเพิ่นบวงสรวงนี่
บวงสรวงหม่องเก่าบ่แม่วันคะ
จ้าจ้า
หม่องเก่าบ่หม่องเก่ากับหม่องที่แล้วบ่
จ้าจ้าหมองเก่าอยู่ซิโนคือเก่า
อ๋อ โอ้อยู่เซโนคือเก่าเนาะ
จ้าอยู่ฝั่งนั่นสปป.ลาว
อืมค่ะค่ะเอาไว้72กับ32แม่นบ่คะแม่วันบวงสรวงเนี่ย
มันเป็นน้ำงูเอา32แต่นิ่นนะ72
ค่ะ
จ้า สรุปไว้สามคู่ซ้ำนี่
ค่ะ
แต่ว่าเมว่ามันสิคันมันมาเบิ่นมันก็สิมา44นั่นเด้
ค่ะ
เพราะว่าไผเอาไปเสี่ยงกับฝันมีแต่แม่หญิงเขาเจ้าว่ามีแต่แม่หญิง
อืม
แต่ว่าตัว72นี่แม่บ่ได้เสี่ยงบ่ได้หยังดอกแต่ว่าเพิ่นบวงสรวงแล้วเพิ่นให้เป็นโตแล้วเอาเลยโลด
บวงสรวงมื้อใดคะแม่วัน
ว่านนี่
โอ้วานนี้
บวงสรวงอยู่เซโนว่านนี่
อืมค่ะ
ก็ มันเคยเข้าของเพิ่นน่ะลงของเพิ่นไว้นำหั่น
ค่ะแม่วัน
แต่ของผู้นาก็แล้วแต่เขาเจ้าสิตัดเอาน่ะ116กับ71นั่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาลงไว้อยู่แล้วแต่ว่าแม่เน้นอยู่ใน16
ค่ะ มื้อนี้เล่นของปู่นาคอีก16นะคะแม่วัน
เน้น16 71เป็นรอง
ค่ะ ค่ะ
คันตัดเล่นก็11เฮาก็เอาเป็นรองเนาะแล้วแต่ผู้สิตัดนะแม่บ่ลงหลายมันสิหลายโต
ค่ะ
ใส่ดุลพินิจเอาเด้อไผก็ได้ แต่ว่าของปู่ขาวกับของ ญานาคนี่แม่เน้นใน44
ค่ะ
บัดนี้ อันตัวหนึ่งเพิ่นให้แนะนำปลาไหลมัน2969เฮาก็ลงแล้วเนาะเอาคลิปนั้นไว้เลยบ่ต้องลงเนาะในคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่บ่อยากฟันเกี่ยวปานใดนะก็เลยว่าบ่อยากอันนี้มันได้ลงไปตัวนั้นแล้วก็ทิ้งตัวนั้นไว้ซะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบวงสรวงเพิ่นก็เว้าคักเลยนางเพิ่นว่า
ว่าจั่งใดคะแม่วัน
งูใหญ่มันจะมาเล่นน้ำเพิ่นว่า
ค่ะ
อันงูใหญ่มาเล่นน้ำคันมันบ่มาพญานาคนี่มันก็ไป72ของเพิ่นอีหลีเด้นี่
อืม
เพราะว่าเลขพญานาคที่แม่ฝันขี่เพิ่นน่ะมันออกลาวเบิดแล้วเนาะ50กับ90นั่น
ค่ะ
ถ้าเพิ่นเปลี่ยนว่ามันมาเล่นน้ำนี่เพิ่นว่างูใหญ่จะมาเล่นน้ำเพิ่นว่างวดนี้นั่นเพิ่นว่า มันก็สิเป็น72ของเพิ่นเพิ่นก็ให้72มา32เพิ่นก็บ่ได้ให้ซ้ำนะแต่ว่าแม่ตั้งในน้ำเพิ่นซื่อๆได้นาง
อืม ค่ะ
แต่เราให้ 72ตัวเดียวนั่นได
<coughs> เพิ่นเขียนให้หรือเพิ่นเว้าออกมาล่ะแม่วันมื้อบวงสรวง
เพิ่นเว้าออกมาเลยยามเพิ่นถือยามเพิ่นศูนย์น่ะนะ
อืมค่ะ
ยามเพิ่นฟ้อนเพิ่นรำเพิ่นสิบอกออกมาเลย72ตัวเดียวคู่เดียวเราจะบอกจังซี่นะ
โอ้ มันสิได้
บัดนี้
สิ
เฮามาตั้งบนไว้อยู่บ่
ค่ะ ตั้งก็ตั้งตัวแม่วัน
อันในโตของเพิ่นบวงสรวงนี่ตั้งบนนี่972คู่หนึ่งหั่นนาง
972ค่ะ
แล้วก็472เอาสองคู่เลขสามโตนะแม่ให้สองหลักเท่านี้
472ค่ะ
เอาสองคู่เท่านี้
โอ๊ย
แต่เราบอกว่า
เครื่องบินก็บ่
แต่เราบอก
เครื่องบินก็ขึ้น
ฮะ
อันจรวด
อันไหน
ก็ขึ้นพอดีบ่ได้ยินเสียงฮอดเสียงแม่วัน
ฮะ
จรวดขึ้นพอดีค่ะ
บ่มันจะว่ามันเสียงมันขาด
เออโอเคแล้วบัดนี้มันจรวดไปแล้วค่ะ
เอาสามโตนั่น472กับ972
ค่ะ
หมุนตัดเล่นเอานะหันเด้แต่ว่า เพิ่นให้เพิ่นก็ให้แต่72 32เพิ่นก็บ่ได้ให้ซ้ำแต่ว่าแม่ตั้งในนามสัตว์นะ
อืมค่ะ
ในตัวบวงสรวงเราก็ให้72ตัวเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดเพิ่นสิลงสิหยังเพิ่นว่างูใหญ่มันมาเล่นน้ำเพิ่นเลยฮ้องจังซี่นะ
ค่ะ
งูใหญ่มันก็มีแต่72นั่นแหละข่อยก็เลยว่า
อืม
บัดนี้ บัดเพิ่นสิลงสิหยังเนี่ยเพิ่นน่ะให้เขาเจ้าเอาปากกามามันกับสมุดมาเพิ่นก็เลยเขียนให้72เพิ่นก็วงกลมแล้วก็ขีดกากบาททับ
ไม่ คือกากบาททับคืองวดงานแท้งวดนั้นเป็นจั่งใดคือกากบาททับแหม
เราวงกลมไว้แล้วก็ขีดกากบาททับด้วยใน72นั่น
เอาแม่วันมื้อนั้นที่แม่วันขีดอันฝันว่าเพิ่นขีดกากบาทให้มันออกบ่ก่อนเลขงวดนั้นน่ะ
ออกคือกันนั่นแหละสุดนั่นก็ได้
โอ้ที่เพิ่นกากบาทให้หั้นเนาะเฮายังมาว่ามันอันเพิ่นหมายความว่าจั่งใดหั้นเนาะแม่วันเนาะ
เฮาว่าหมายความว่าได้ใดมันสิออกหรือบ่ออกก็แท้เพิ่นก็ทับไว้มันสิออกตัวนี้จังซี่นะ
โอ้อันนี้ก็คือกันแม่นบ่วงกลมแล้วก็ขีดทับ72นี่
อันนี้บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลยเพิ่นบวงสรวงเด้อันนี้
เออค่ะบวงสรวงเนาะ
เพิ่นวงกลมไว้แล้วแล้วเพิ่นก็เอาปากกาแดงน่ะมาขีดกากบาททับเลย
อืม แล้วเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ห้าม
แม่วันเพิ่นว่าจั่งใดขีดกากบาททับแล้วเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
เพิ่นก็เลยว่า มันจะออกอยู่ในนี้เราอะ
โอ้
เราก็เลยทิมกระดาษให้พวกซุ่มพวกเข้าพวกอันนี้ล่ะ
ค่ะ
ทิมให้แล้วใครจะได้ก็เอาไปเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย เขาเจ้าเพิ่นก็เลยออกจากเขาเจ้าของสี่นะ
อืม ค่ะ
พอเพิ่นมาถือหลังเขาเจ้าของสี่นะ
โอ้ ไปบวงสรวงอยู่เซโนพุ่นติ
บวงสรวงอยู่สปป.ลาว
อืมค่ะค่ะค่ะ
พวกแม่ไป
อืม อันแต่ละงวดนี้เพิ่นสิบวงสรวงเที่ยเดียวแม่นบ่แม่วันคะ
ทุก หวยใหญ่น่ะ
ค่ะ
ทุกงวดเพิ่นจะบวงสรวงมือ ก่อนมือจะออกคันมันเป็นวันศีลใหญ่จังซี่เพิ่นก็สิบวงสรวงวันศีลใหญ่จังซี่นะ
อ๋อ
เมื่อน่ะเพิ่นบวงสรวงวันศีลหนักได้แม่ไปมื้อวันศีลหนักมันได้
เออค่ะ
มื้อเดือนเบิด
ค่ะ
จังหวัดลงซ้ำนี่เลยนางสรุปซะหั่น
ได้ ได้ค่ะแม่วันคะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าโอเคค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอาขอบคุณแม่วันที่ส่งข่าวนะคะแม่วันคะ จ้าจ้าจ้าโชคดีค่ะแม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเล่ามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้นะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของแม่วันนะคะก็มีแนวทางของปูนาคราชเนี่ย16นะคะพี่น้อง16แล้วก็ของยานาคราชกับปูขาวนี่คือ44แล้วก็มีเลขที่แม่วันเล่าไปบวงสรวงมานะคะไปบวงสรวงอยู่ทาง ฝั่งประเทศลาวนะคะอยู่เมืองเซโนนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ได้27แต่ว่าไอ้ลงคลิปบ่ทันเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงนะคะไปพี่น้องคะแม่ว่าเราโทรมาบอกอยู่มื้อนี้นะคะแม่ว่าเราก็ไปบวงสรวงมาเพิ่นได้72มานะคะตัวเดียวเลยเพิ่นให้72ตัวเดียวนะคะพี่น้องคะ ส่วนนี้ก็เป็นของแม่วันนะคะ ที่เราเพิ่มเติมมาก็เป็น 32 แล้วก็แม่วันเราก็จับ 3 ตัวให้ 972 แล้วก็ 472 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ จังไดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ แลงนี้จากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา จังไดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เว้าติดกันเนาะ ค่ะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัส